สวัสดีค่ะ อ่ะ มาต่อนะคะ ลูกค้า เมื่อกี้เน็ตหลุดอะ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาต่อใหม่นะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลย งานกำลังสวยเลยนะเมื่อกี้ งานกำลังสวยเลยเมื่อกี้นะคะ เน็ตหลุดนะคะ เดี๋ยวเข้าใหม่ มาต่อจากภาคสอง กักสูตรภาคสอง อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะพี่ ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ
อ่า
ภาพชัดเจนชัดเนอะรอบนี้นะคะ เห็นไหมคะชัดไหม เห็นไหมคะชัดไหมจ๊ะ ภาพชัดเสียงชัดนะรอบนี้นะคะ ถ้าเห็นไหมคะชัดนะคะ พี่ลองพิมพ์ห้ามาให้แม่ค้าหน่อย เห็นไหมคะชัดลองพิมพ์ห้ามาให้หน่อยจ้ะ นะคะ เดี๋ยวต่อเลย เมื่อกี้แบบว่ากำลังสวยเลยนะงานอะ รอพิมพ์ห้าอยู่นะหลับรอ
เดี๋ยวก็หลับจริง <laughs> หลับจริงเนี่ยลูกค้าปลุกด้วยนะคะ
เป็นง่วงเป็นง่วง
ถ้าหลับจริงลูกค้าปลุกไหมคะด้วยนะคะ
อ่า สวัสดีพี่รัตดาค่ะ สวัสดีคุณศักดิ์ศรีวิมลนะคะ โอเค ดันห้ามาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่า มาต่อภาคสองกักสูตร เมื่อกี้ถึงไหนแหละ ถึงรับ เมื่อกี้ถึงรับแล้ว อ่ะ ตัวนี้จ้ะลูกค้า ใครขายงานงานผู้ชาย ใครขายงานสูท ใครชอบงานลำลอง งานหนาวก็ก็ขายก็ได้นะ งานหนาวลองเอาไปลงได้นะคะ กดห้าแม่ค้าก็สวยจ้า ขอบคุณค่ะพี่พรทิพย์ค่ะ นะขอบคุณนะคะ ชมแม่ค้ากันอีกแล้วนะอ่าโอเคนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะงานกักสูทนะของ เค ดับเบิลยู อี วันนี้มังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะดูรีวิวกันแบบว่าชิวๆเพลินๆนะคะ
ค่ะ
ดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ ตัวนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะคะพี่ ตัวนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะคะ ลูกค้าเป็นงานกักสูทแบบลำลองนะลำลองปนทางการนะคะ ผ้าเนี่ยก็จะเป็นสีแบบตามที่ลูกค้าเห็นเลย ส่วนใหญ่จะออกไปทางสีเข้มนะคะดำกรมครีม น้ำตาลเทานะคะ สีประมาณนี้นะคะดำกรมครีมน้ำตาลเทาสีประมาณนี้นะคะ ผ้าเป็นผ้าสูทนะลูกค้า ผ้าเป็นผ้าสูทนะ ใส่สบายนะ ดูทรงแล้วใส่สบายอะ่ะ
งานผ้าเนื้อดีนะคะลูกค้า
ผ้าเนื้อดีมากนะคะ แล้วส่วนใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่แม่ค้าเคยรีวิวงานสูทไปแม่ค้าจะแจ้งลูกค้าเสมอว่างานสูทเนี่ยรวมถึงงานกั๊กตัวนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นงานสั่งตัดนะ
ค่ะ
เป็น feel สั่งตัดเลยนะคะมีกระเป๋าด้านนอกนะ กระเป๋าข้าง กระเป๋าด้านใน แล้วก็เป็นสายปรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าดูผ้าดูเนื้อผ้ากันก่อน ดูเนื้อผ้ากันก่อนนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ อันนี้ให้ดูเนื้อผ้ากันก่อนนะ อันนี้รีวิวสดๆเลยนะคะ
อันนี้เสื้อกั๊กสูทที่อียองจุนใส่
นะคะ feel แบบว่า feel เกาหลีเลยนะคะ
สวยมาก
feel เกาหลีเลยนะคะ ลูกค้า
ผ้าดีนะคะ
ใครมองหางานทางการก็ดี งานลำลองก็ดี ขายงานสูทอยู่แล้วนะคะ ขายงานสูทอยู่แล้ว เอาตัวนี้ไปเพิ่มเลย หรือว่า ลูกค้าคนใดอ่ะใส่ขายงานหนาวก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ที่จริงอ่ะ ตัวกั๊กสูทอ่ะค่ะ ลูกค้า ตัวกั๊กสูทอ่ะ อันนี้แม่ค้าแนะนำให้นะ ขายเป็นงานแฟชั่นก็ได้
ได
เพราะว่าวัยรุ่น้เขาจะใส่กับพวกคอเต่า
อ่า
ใส่กั๊กสูทกับคอเต่า แล้วก็กางเกงสแล็กนะคะ ลูกค้ามันก็จะเป็นไปแบบวินเทจนะคะ
เขาเรียกว่าขายให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ใช่ขายให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ ลูกค้านะ พวกแบบว่าแนวพังอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ใส่กันนะสายวินเทจ
ใช่ อันนี้ราคานะคะ แอดมินขึ้นไว้ให้ที่หัวคลิปแล้วเนาะลูกค้า
จ้ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยกิโลนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยกิโลราคาประมาณราคาอยู่ที่สามพันบาท
สามพันบาท
เฉลี่ยประมาณการเนี่ย อันนี้ยังยังไม่เคยเปิดนะ เพิ่งเคยเปิดครั้งแรกเหมือนกันนะคะ งานตัวนี้เพราะว่าหายากมาก
ค่ะ
งานตัวนี้หายากมากนะคะ ลูกค้าเก็บนานมาก แต่ว่าดูจากลูกเนี่ยมันเยอะมากนะคะ ตีคร่าวๆอันนี้ดูจากตาเปล่านะ ผิดพลาดก็อย่าว่ากันนะคะ เดี๋ยวเฉลี่ยตัวไว้ให้รายละเอียดแจ้งอีกทีนึงนะ ตัวนี้เฉลี่ยคร่าวๆคิดว่าแตะสามร้อยนะ คิดว่าแตะสามร้อยนะคะ ลูกค้านะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ งานตัวนี้
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่รับก็ก็ไม่เป็นไรดูรีวิวกันคร่าวๆก่อนเนี่ย
ว้าวตัวนี้สวยผู้หญิงใส่น่ารักมากนะตัวเนี้ย
สีครีมผู้หญิงใส่ได้นะ ตัวนี้สีครีมไซส์เป็นไซส์ประมาณ S นะคะ ผู้หญิงใส่ได้
ใส่ใส่กางเกงยีนนะคะ ลูกค้า แล้วก็ใส่เอ่อบราด้านในเนาะ
บาร์แล้วก็ใส่ตัวนี้คลุมสวย
เนี่ยคลุม น่ารักเนี่ย ผู้หญิงใส่ได้นะตัวเนี้ย
จ้ะตัวนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ลูกค้าผ้าเนี่ยก็จะรวมมาเลย ผ้าสูทผ้าสแล็กผ้าแบบผ้าดีอ่ะลูกค้า ผ้าดีมากนะคะ ผ้าดีมากนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะตัวนี้นะคะกักสูท
ค่ะ สินค้านะคะ เหลือสองกระสอบสุดท้ายนะคะมีลูกนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ลูกด้านหลังนะคะลูกค้า
ลูกด้านหลังนะเหลือแค่สองลูกนะคะ ลูกค้า เหลือแค่สองลูก ใครจะเอารีบนิดนึงนะคะ
อ่า ใครจะรับนะคะ รีบนิดนึงนะ หนึ่งร้อยกิโลค่ะ ราคา สามพัน บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าราคาสามพันบาทถ้วนนะ
ทวนนะไม่มีสามห้าสามสองไม่มีติ่ง ไม่มีจะงอยมาสามพันถ้วนเลยนะคะ
ไม่มีค่ะ
ตัวนี้
จ้าสามพัน ถ้วน
สวยมาก งานสวยมากลูกค้างานสวยมาก
งานสวย
งานดูผู้ดีสุดๆ เป็นทรงสุดๆนะลูกค้า
สวยสะอาดนะคะลูกค้า
ใช่ งานแบบ งานสวยอะลูกค้างานสวยมากนะคะ ตัวนี้นะ
ถ้าตีคร่าวๆสามร้อยตัวเนาะ ก็จะตกตัวละแค่สิบบาทลูกค้า
ใช่ ตกตัวละประมาณสิบบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ดูกันแบบชิวๆ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนถามแม่ค้าได้เลยนะ แม่ค้าอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้
ค่ะ สอบถามได้เลยนะ
อ่านทุกคอมเมนต์นะ นั่งติดจอมากเลยนะคะ
อ่า ลูกค้าดู ไอ้นี่ด้านหลังยังเงาอยู่เลยอะ
ที่ปรับสายปรับด้านหลัง
ไม่มีสนงสนิมนะเนี่ย ดูดิ เงากริ่บเลยนะคะ
ใช บางตัวเนี่ยสายปรับเขาจะเป็น เป็นเหล็กเป็นอะไรนะแต่ว่าบางตัวเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเขาก็จะเป็นกระดุมแบบนี้นะคะ
อ่าอ่าอันนี้เป็นเหล็กเดี๋ยวโชว์
เขาก็จะเป็นกระดุมแบบนี้นะคะตัวนี้ค่ะพี่แบงค์ขาตัวเนี้ย
เป็นเหล็ก
ขอตีเป็นงานชายก่อนแต่ว่าผู้หญิงใส่ได้เพราะว่ามันเป็นกั๊กสูทอะพี่กั๊กสูทเนี่ยถ้าพูดถึงกั๊กสูทอะมันก็ต้องเป็นผู้ชายใส่ถูกป่ะลูกค้าแต่ว่าถามว่าผู้หญิงใส่ได้ไหมใส่ได้ค่ะพี่ใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะใช
ใช่ แล้วแต่สไตล์เนาะแล้วแต่การแต่งตัวของแต่ละคนนะคะ
่ ใช่ใช่เดี๋ยวนี้แบบว่า เสื้อผ้าส่วนใหญ่มันเป็นยูนิเซ็กหมดแล้วเนาะ
ใช่ เนี่ย
เป็นงานชายแต่ผู้หญิงใส่ได้อะเอาง่ายๆนะพี่
น่ารัก
ตัวนี้นะเป็นงานชายแต่ผู้หญิงใส่ได้นะสีก็แบบเนี่ยตามที่ลูกค้าเห็นเลยสีผู้ดีมากสีผู้ดีมากนะคะกั๊กสูทมันต้องเป็นสีแบบนี้แหละกั๊กสูทที่แท้ทรูนะมันต้องเป็นสีแบบนี้แหละ
เนี่ยลูกค้าอย่างอันเนี้ย detail เขาเก๋มากลูกค้าใส่ได้สองด้าน อันนี้ด้านนอกนะ
อ่า
เอ้ย อันนี้ด้านสีดำนะ แล้วก็เป็นด้านสีขาว
อ่าใส่ได้สองด้านเลยนะคะงานเหมือนที่แม่ค้าบอกนะว่างานค่อนข้างที่จะสวยมากตำหนิเนี่ย
สวย
มีเป็นธรรมดาเพราะว่าตัวนี้เป็นงานมือสองนะคะพี่
ค่ะ
ตำหนิอาจจะมีบ้างนะตัวนี้แบบไม่ตำหนิไม่ไม่ค่อยเยอะอะอาจจะเป็นแบบ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วกันตีให้เหมือนเดิมนะคะดูกันไปเรื่อยๆชิวๆงานตัวนี้นะคะสีก็ออกแบบที่ลูกค้าเห็นเลยแบบที่เห็นตรงนี้เลยนะ
โทนเข้ม
สีเนี่ยก็จะเป็นโทนเข้ม
ค่ะ
ดำกรมครีมเทาน้ำเงินประมาณนี้อยู่ราวๆประมาณนี้นะคะลูกค้านะ
แล้วก็จะมีทั้งเป็นสีพื้นแล้วก็ลายทางนะคะลูกค้าเป็นแบบว่า
สวยวะ ใช่
ลายตารางลายสก๊อตนะคะ อย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะเป็นลายคะกันมาเนาะ
ใช่เพราะว่าสูทส่วนใหญ่คนจะใส่สูทแบบไม่ค่อยมีลาย
ใช่
กั๊กสูทด้านในอ่ะก็เขาก็จะมีลายนิดนึงเพื่อความเก๋นะลูกค้าเนี่ยตัวนี้สวยมากตัวนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะตัวนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้ดูกระดุมค่ะลูกค้า ดูกระดุมนะงานสวยมากลูกค้านะมันจะมีทั้งแบบว่ามีปรับด้านหลังเป็นเหล็กเป็น
มีทรงนี้ด้วย มีทรงนี้ด้วย อันนี้เป็นทรงแบบ
เป็นพลาสติก มีปรับเป็นกระดุมนะคะแล้วก็ไม่มีปรับตัวนี้เป็นแบบของคอไงเป็นแบบของคอ
ของคอ
นะคะมีทั้งเป็นสวมแบบ สวมแบบสวมเสื้อกล้ามแล้วก็มีแบบคล้องคอนะลูกค้าตัวนี้นะขอตีเป็นงานชายไปก่อนนะคะแต่ว่าผู้หญิงใส่ได้นะคะ เนี่ย feel มันเข้าแบบมันผู้ดีเข้ากับเพลงเลยอะลูกค้า เห็นไหม เปิดเพลงเข้ากับงานเลย ใครสนใจทักมาได้เลยจ้าตัวนี้นะคะหรือว่าเออพี่ๆพ่อพ่อค้าแม่ค้าท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะสามารถสอบถามได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้นั่งติดหน้าจอมากเหมือนที่แจ้งไปนะตัวนี้
นั่งติดหน้าจอมาก
ดูกันไปเรื่อยๆชิวๆตอบทุกคอมเมนต์นะคะใครยังไม่รู้ว่าตัวเองค่าส่งเท่าไหร่ตัวนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะ
นี่
สามพัน อุ๊ยตัวนี้สวยอ่ะเป็นผ้าซาติน
ซับในสีขาว
ซับในซาตินนะคะสวยมาก
แล้วดูกระดุมเขานะคะ กระดุมเขาเป็น detail ลายสก๊อตนะคะ กระดุมเป็นลายสก๊อตนะคะ
สวย
ลูกค้าสวยมาก
สวยมาก กระดุมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กระดุมสามนะลูกค้ากระดุมห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระดุมแบบกระดุมสามกระดุมสี่กระดุมห้านะคะงานเขาก็จะแบบ
ว้า วอันนี้สวย
เนี่ยปนๆกันมานะลูกค้าค้าไซส์เหมือนเดิมนะคะค้าไซส์ค้าแบรนด์เหมือนเดิมแต่ว่าแอดมินแจ้งก่อนนะคะแม่ค้าแจ้งก่อนว่าอ่ะแม่ค้าอาจจะไม่ได้ถนัดแบรนด์ตัวนี้นะคะก็เลยอ่ะอาจจะไม่ได้ดูให้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นชื่อแบรนด์มันจะเป็นชื่อร้าน มันจะเป็นชื่อร้านพวกร้านสูทนะของญี่ปุ่น
สวยมาก
สวยมากลูกค้าผู้ดีมากแบบ feel แบบ ถ้าไม่เกาหลีก็ไททานิกอะ
น่ารักอุ๊ย
ใส่ลงเรือไททานิก
ดูตัวนี้น่ารักมากวินเทจสุดๆ
วินเทจมากงานสวยมากลูกค้า งานสวยมากแล้วด้านหลังอะเขาจะเป็นผ้าแบบบางๆนี้นะคะเป็นเหมือน feel แบบผ้าลื่นบางๆเหมือนแบบระบายเหงื่อ ระบายเหงื่อนะตัวนี้นะคะนี่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะสีน้ำตาลสวยมากค่ะลูกค้าสวยมากนะคะสำหรับงานกั๊กสูทตัวนี้นะจำนวนตัวเนี่ยดูจากตรงเนี้ยนะคะได้เยอะมากดูคร่าวๆเนี่ยได้เยอะมากนะคะราคาก็หนึ่งร้อยกิโลนะคะลูกค้า สามพัน บาทถ้วนนะ สามพัน บาทถ้วนหนึ่งร้อยกิโลนะคะลูกค้าจ๋า งานแบบว่า เป๊ะมาก
อันนี้มีป้ายแบรนด์นะคะติดมาด้วย แต่ว่าอันนี้นะคะก็ แอดมินไม่ค่อยรู้จักแบรนด์ของสูทเท่าไหร่เนาะ มีแบรนด์นี้
เอ็ดเวิร์ดอะไรก็ไม่รู้
อุ๊ยอันนี้เป็น
สวยอะลูกค้าดูดิผู้ดีมากเลยนะคะ
อุ๊ยอันนี้สวย
ผู้ดีมาก <coughs> เห็นพร้อมกันที่นี่เลยตอนนี้เลยนะคะเห็นพร้อมกันเลยงานกักสูทนะคะปังมาก
อุ๊ยอันนี้เหมือนจะเป็นแบบของผู้หญิงเลยอะ สวย
อืม
เนี่ย
ผู้ชายก็ใส่ได้แบบเป็นแบบ แฟชั่นนะลูกค้า
สวยมากอันนี้เป็นซับในลายเสือนะคะแล้วก็มี
นี่ แล้วดูอะไร
อะไหล่มาให้แบบนี้
ที่สุดแห่งความปังนะคะเหลือสองลูกนะจ๊ะลูกค้าตอนนี้นะสำหรับงานกักสูทตอนนี้เหลือแค่สองกระสอบนะคะ
อันนี้แบรนด์
เหลือแค่สองกระสอบ
มีกระ มีกระสอบรีวิวนะคะแล้วก็อีกกระสอบหนึ่งนะคะลูกค้าอยู่ด้านหลังนะคะ
กระสอบด้านหลัง กระสอบนี้เลยอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สองกระสอบนะคะพี่ สามพันบาทถ้วนนะหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ได้เยอะมาก งานผู้ดีมากเลย
งานผู้ดีตีนแดงนะคะ
งานผู้ดีในราคาเบาๆงานผู้ดีในราคาเบาๆเอาไปรีดนิดนึงนะโอ้โหเจ็บ ดูผ้าลูกค้าดูผ้า นะข้างนอกหนึ่งสีข้างในบุหนึ่งสีด้านหลังทำอีกหนึ่งสี ปังมากนะคะปังมาก คะไซส์นะคะพี่คะไซส์มานะตัวนี้นะคะ คะไซส์เอเชีย
ว้า วสวยสีกรมสีกรมนะคะลายเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นซับใน สวยมากเลยนะคะ
อืมตัวนี้ก็สีกรมสวย
ลูกค้า
สวยเป๊ะ
อันนี้แม่ค้าไม่ได้ล้วงกระเป๋าตังค์นะคะลูกค้า ใครได้ไปก็ไปเปิดล้วงๆเอานะคะ บางคนก็เจอแบบว่าเจอเงินเจอทองนะลูกค้า
ใช่เออพูดแล้วอยากล้วงมากเลยนะ
ลูกค้าบางท่านก็เอาไปอย่างเงี้ย เอาไม่ได้ไม่ใช่กระสอบนี้นะคะ เป็นกระสอบอื่นนะคะ ได้ไปก็ ไปได้ไปเจอทองมา ก็ไปขายนะคะนั้นก็แบบได้กำไรแล้ว ได้กำไรเลย แล้วก็ไม่เสียค่าสินค้าด้วย
มันหลงมานะ
หลงมา
มันติดมา
นี่ นี่เป็นลายสกอตนะคะ ลูกค้า เสื้อกั๊กสูทมันก็จะเป็นเสื้อแนวๆนี้แหละ แต่ว่าลายสีนะคะ มันก็จะแตกต่างกันนะคะ ลูกค้า
อ่าตัวเมื่อกี้ลายสกอตแต่ว่าตัวนี้เป็นลายทาง ลายสีเขาก็จะต่างกันนะคะ ลูกค้าแต่ว่าก็โดยโดยรวมๆก็ยืนพื้นอยู่ประมาณนี้นะ งานสวยมาก ขายเหมือนที่แม่ค้านะแจ้งไปนะคะใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะตัวนี้นะกักสูตรนะคะของ เค ดับเบิลยู อี นะคะลูกค้าร้อยโล สามพัน บาทขายลูกค้าแบบไหนได้บ้าง ขาย เอ่อลูกค้าที่ ที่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 เป็นวัยทำงานได้นะคะ
บาร์เทนเดอร์
เออวัยทำงานรวมๆราชการอะไรเงี้ย
แล้วก็เออแล้วก็เออแล้วก็ทำงานในโรงแรม
ได้หมด เออหรือว่าขายแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นขายของหนาวอยู่แล้วตัวนี้ก็ไปเสริมได้นะขายของหนาวชอบงานสูทนะทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะขายชุดออกงานอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าวัยรุ่นก็ได้นะวัยรุ่นเนี่ยก็ขายกลุ่มแบบว่า วัยรุ่นวินเทจ วินเทจนะเขาใส่สูทกันเขาใส่เป็นกั๊กสูทแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขายวินเทจได้หมดเลยขายได้หลายกลุ่มลูกค้าเลยเน้นไปทางคนทำงานและ วินเทจวัยรุ่นนะคะตัวนี้กั๊กสูทหนึ่งร้อยโล สามพัน บาทลูกค้าแล้วงานอ่ะไม่ใช่งานเกลื่อนนะไม่ใช่งานเกลื่อนนะคะหาหายากนะคนที่จะขายกั๊กสูทเนี่ยคนที่จะเจองานกั๊กสูทไปขายนะหายากเดี๋ยวรื้อให้ดูดีกว่า เห็นไหมคะรื้อให้ดูนะเพราะว่าจำนวนตัวมันค่อนข้างเยอะมาก
อันนี้เป็นสี เทาๆนะคะ เทาๆอมม่วง เยอะมากนะคะ ลูกค้าอ่ะอันนี้สวยมากเลย อันนี้เป็นลาย อันนี้เป็นลายแบบว่าลายแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านในเป็นลายสกอตนะคะ
ไม่รู้จะเรียกว่าลายอะไร
ด้านในเป็นลายสกอตแบบนี้นะ
สีก็จะยืนพื้นประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโกยให้ดูนะไม่ได้โกยไปทิ้งไหนนะคะโกยให้ดูว่าชั้นกลางๆชั้นล่างๆก็สวยเหมือนกันนะไม่ใช่จะสวยแต่บนบนหัวหัว ตัวนี้นะหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยราคา สามพัน บาทถ้วนนะคะลูกค้าได้จำนวนตัวเยอะมากได้จำนวนตัวเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย งานสวยสะอาดนะคะ งานสวยสะอาดนะ งานผู้ดีมาก ผ้าดีมากนะคะ ลูกค้าตำหนิเฉลี่ยเปื้อนดำเนี่ยเป็นธรรมดานะคะ ตีให้เหมือนเดิม หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ลูกค้าสงสัยวันนี้ทำไมวันนี้โกดังพูดแบบเอื่อยๆ วันนี้รีวิวกันชิวๆนะคะ ลูกค้า รีวิวกันชิวๆนะ ดูไปเรื่อยๆนะ รีวิวกันชิวๆดูไปเรื่อยๆนะคะ
รีวิวอลังไม่ได้ค่ะ ของไม่พอขายนะ
อ่าของไม่พอขาย ถ้าเกิดของน้อยก็รีวิวเงียบๆ รีวิวเงียบๆ อย่าไปเวอร์วังมาก รีวิวเงียบๆ เพราะว่าตอนนี้ของน้อยนะคะ ตัวนี้ของน้อยนะ เหลือแค่สองกระสอบ รวมลูกรีวิวด้วยนะคะ ใครมองหางานแนวนี้อยู่นะคะ พี่รีบดูรีบตัดสินใจ อุ้ยตัวนี้สวยอะ
สวยปะ
สวย feel แบบผู้ดีดื่มไวน์อะไรอย่างนี้
ท่านประธาน
อืมท่านประธาน เป็นเสื้อท่านประธานนะคะ ตัวนี้นะคะ กั๊กสูทนะ มีทั้งทางการแล้วก็แฟชั่นนะคะ ลูกค้างานผสมนะ แต่ส่วนใหญ่ออกไปทางทางการนะคะ ลูกค้าที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ พี่สวัสดีพี่บูมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อันนี้นะคะเป็นงานเสื้อกั๊กสูทนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าใหม่เนาะหนึ่งร้อยกิโลค่ะ ราคา สามพัน บาทนะคะสามพันบาทถ้วนเลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
สามพันบาทถ้วน
แล้วก็ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ งาน เค ดับเบิลยู อี งานญี่ปุ่น อู้ยตัวนี้สวยมากสีกรมค่ะ
สวยใส่ได้สองด้านด้วย
ใส่ได้สองด้านนะคะ แฟชั่นก็ไปใส่ด้านสกอตเนาะ ถ้าเป็นแบบว่าเรียบหรูดูแพงอะไรก็ใส่ด้านนี้นะคะลูกค้า
ออกงานเรียบๆเนี่ยก็ใส่ด้านนี้ นะคะเป็นสองด้าน บางตัวใส่ได้สองด้านนะคะ ลูกค้า บางตัวใส่ได้สองด้านนะ ตัวนี้งานสวยมากนะคะ งานสวยมาก ใครมองหางานแนวนี้อยู่นะคะ พี่ วันนี้เปิดให้ดูแล้วนะคะ วันนี้เปิดให้ดูแล้ว ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังกับด้านในเขาจะเป็นซับแบบผ้ามันลื่นระบายอากาศนะ ลูกค้าจ๋า งานสวยมาก งานดีนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลย เหลือแค่สองกระสอบนะจำนวนจำกัดนะคะจำนวนจำกัด ใครอยากให้รีวิวงานไหนอีกแจ้งมาได้นะคะ พี่ อยากดูงานไหน ไม่เคยทันดูงานไหน
ว่าอันนี้เป็นแบบ
นะคะ
แต่งดีเทลสีแดงนะคะ ตัดตัดสีให้มันแบบว่าสวยงาม
ตัดกับสีเทาสวยมาก เล่นสี
แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบรนด์อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกนี่
ไม่ชำนาญเรื่องงานสูท นะคะ ตัวนี้นะคะผสมมาเลยนะคะ ลูกค้าทั้งแฟชั่นนะคะ แล้วก็ สีเรียบนะคะ ทั้งลวดลายและสีพื้นนะคะ แต่ในส่วนของสีเนี่ยก็จะออกตามที่ลูกค้าเห็นเลย จะออกไม่ไม่ไม่ได้หลายโทนมากนะ จะยืนเป็นสีเข้มนะคะ
ค่ะ
ดำกรมครีมเทาน้ำตาลนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้นะ สีก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะจำนวนตัวได้เยอะมาก น้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะคะ ตัวนี้
เยอะมากมากเลยอ่ะ
สามพันบาทนะคะ
มากมากเลยลูกค้า
วันนี้โชว์ละเอียดมากเลยนะคะ ลูกค้า ปกติจะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รัว
เอาเลย เอาเลย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบ
ปกติเป็นแบบรีบร้อน
ใครเอาใครเอาเลย ใครเอาเลยนะ วันนี้ก็มาแบบ เออ เรื่อยๆ ชิวๆนะคะ ให้สมกับงาน ให้สมพระเกียรติกับงานหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อของแบบว่าคุณท่านนะคะ เสื้อท่านประธาน วันนี้ก็มาแบบว่าเรียบร้อยนิดนึง รีวิวแบบว่าเรื่อยๆชิวๆนะคะ ลูกค้าอาจจะแบบว่าไม่คุ้นนะ ปกติจะแบบว่าโอ้โห ดังสนั่นหวั่นไหว สะเทือนเลื่อนลั่นเลย งานเนี่ยมันจะเป็นทั้งสวม สวม เออเขาเรียกว่าอะไรอะ
สวมคอเหรอ
สวมคอกับสวมแขน
อ่า สวมคอสวมแขน
อ่ะ สวมหัวกับสวมแขนนะคะ งานมันก็จะมีตัวแบบสวมหัวติดมาด้วยนะคะ พี่แสงเดือน งานเด็กมีเปล่าคะ งานเด็กเป็นตัวไหนคะพี่ งานเด็กมีอยู่ แต่ว่าต้องถามลูกค้าว่าอยากดูงานเด็กตัวไหน มองหางานเด็กตัวไหนจ๊ะ มองหางานเด็กตัวไหนเอ่ย
งานเด็กยังมีอยู่จ้า
งานเด็กยังมีอยู่นะคะ พี่แสงเดือนค่ะ
สวยมาก
ดูดิ งานสวยมาก งานสวยมากค่ะลูกค้า
งานคละไซส์นะคะ ลูกค้า แล้วก็ผู้ชายใส่ได้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่แบบว่าชอบแบบ ชอบแต่งตัวนะคะ ก็ใส่ได้
ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ชายหญิงแล้วการงานตัวนี้นะคะ ใส่ได้ชายหญิงเลย ค้าไซส์มานะคะ ลูกค้า ค้าไซส์มา งานเขาทำมา เขาเก็บมาค่อนข้างที่จะดีเลย นะ ค่อนข้างที่จะดีเลย มันจะมีแบบว่าเป็นกระดุมเต็มอย่างนี้ด้วยนะคะ เป็นกระดุมเต็ม เป็นกระดุมสามนะ อะไรอย่างเงี้ย งานกระดุมก็จะแบบว่า มีปนๆมานะคะ แล้วก็ตัวปรับสายด้านหลังนะคะ ลูกค้า มันจะมีทั้งแบบปรับสาย ไม่ปรับสาย ปรับสายเป็นเหล็ก ปรับสายเป็นกระดุมเนาะ มันจะมีแบบว่างานเป็นผสมกันมานะคะ คละแบบคละไซส์คละสไตล์มานะคะ ลูกค้า
อันนี้เป็นแบรนด์นะคะ ซับใน ปั๊มในซับในแบบนี้
ใช่ บางตัวซับในเขาจะปั๊มยี่ห้อข้างในนะ
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้เป็นสีเหลือบ อุ๊ย อันนี้สวยอ่ะ
น่าสวยมาก
อุ๊ย อันนี้สวยมากเลยอ่ะ สีเหลือบ
เดทเด็กไม่มีค่ะพี่ เดทเด็กไม่มีจ้ะพี่แสงเดือนจ๋า เด็กตอนนี้เหลือแต่พวกงานรวมบาร์งานสเวตงานแจ็คเก็ตนะ
อ่ะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะ สวยมาก
เหมือนนี่เลยอะแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โห เป็นสีเหลือบ
อรัง
ลูกค้าดูสีดิ
สีเหลือบ
สีเหลือบ
อืม
ทองเขียว นี้เป็นลายนะคะ สวยมาก อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ งานเสื้อกั๊กสูทนะคะ ลูกค้าขาเหลือแค่สองกระสอบสุดท้ายนะคะ ก็คือลูกรีวิวแล้วก็ลูกด้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะ ทักแชทเพจสบายออเดอร์ได้เลยนะคะ
จ้า
หรือว่าถ้าเกิดว่า แอดมินตอบช้าหรือว่ายังไงนะคะลูกค้าขาโทรมาได้เลยนะคะ
ไม่ทันใจโทรมาได้เลย
ที่เบอร์ศูนย์แปดสามนะสองห้าสองหกสามห้าห้าค่ะ
ด้านบนนี้เลยนะคะ
จ้าด้านบนนี้เลย
ทั้งเบอร์ ทั้งชื่อเฟซ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ ลูกค้า หรือว่าสะดวก ซี เอฟ หน้าไลน์นะ ซี เอฟ หน้าไลน์ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่สะดวก ซี เอฟ หน้าไลน์ก็ดูก่อนก็ได้นะคะดูก่อน
จ้ะดูก่อนเนาะ
แต่ว่าแจ้งก่อนนะว่าตัวนี้ของเหลือน้อยแล้วนะคะ ของใกล้จะหมดแล้ว
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมว่าวันนี้ทำไมแบบแอดมินรีวิวเบาๆรีวิวแบบ
อืม
ชิลๆนะคะลูกค้า เพราะว่าของมันไม่พอขายนะคะมันมีแค่สองลูกเท่านั้นนะคะลูกค้า
ก็เลยแบบว่าไม่ได้รีวิวแบบป่าแตกนะ ลูกค้าอาจจะชอบแบบ วายๆอะไรเงี้ย
โวยวายลูกค้าชอบให้แม่ค้าโวยวาย
วายๆเสียงดัง อืม ใครสนใจทักมาได้เลยนะจ๊ะ งานตัวนี้นะ เสื้อกั๊กสูทนะคุณพี่ งานสวยสะอาดนะคะ ผ้าญี่ปุ่นนะ
วิเจอเหลือบอีกแล้ว
ตัวนี้เหมือนเดิม
ลูกค้าสีเหลือบอีกแล้ว อันนี้ด้านหน้านะคะแล้วก็ เหลือบ <laughs> สีเหลือบ
สีเหลือบ
สวยมาก
ชิลจัดร้องเพลงแล้วล่าสุด
ชิวปะ โคตรชิวอะ
สวยมาก
บางตัวนะคะลูกค้าขาใส่ได้สองด้านนะตัว
อะไรปะ
อ่ะบางตัวใส่ได้สองด้านจ้าแล้วก็
บางตัวใส่ได้สองด้านอ่ะ
อันนี้นะก็จะเป็นมีเป็นลายแบบว่าชิโนริเนาะอันเนี้ย
มีทั้งมีลายและไม่มีลายนะคะ
อ่า
ลูกค้า อย่างอย่างตัวที่น้องแนนถือเป็นตัวมีลาย อย่างตัวที่เพื่อนถือเป็นตัวไม่มีลายนะคะ
อ่า
งานผสมกันมาเนาะ ใครสนใจทักมาได้เลย พี่ได้เยอะมาก ได้เอาไปกระสอบนึงอ่ะ คุ้มยาวๆ บอกเลยนะคะ กำไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ กำไรไม่ต้องพูดถึง
สวยสดงดงามนะคะ คุ้มค่ามาก
เอาไปรีแพ็ค เอาไปส่งได้เลยนะเนี่ย ขายส่งได้สบายเลยงานตัวนี้นะคะ
ขายส่งได้สบาย
ขายส่งได้สบายนะคะพี่ ขายส่งได้สบายเลยนะคะ ตัวนี้สวยมาก
จะเอาไปไลฟ์สดก็ได้นะในกลุ่มนะคะลูกค้าหรือว่าจะเอาไปถ่ายรูปอัพลงนะคะหน้าเพจหรือว่า อินสตาแกรม นะคะลูกค้าขายิ่งขายใน
เนี่ย
อินสตาแกรม ยิ่งอัพราคาได้นะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แม่ค้า ถ้าสมมติแม่ค้าเป็นผู้หญิงนะใส่ได้
อ่า
ใส่ตัวเนี้ย แล้วใส่บราสีดำข้างใน แล้วใส่คู่กับสแล็ก
อืม
สแล็กแบบแล้วเข้ารูปอะลูกค้า มันจะเป็นแบบว่า feel แบบ working woman อะไรเงี้ย ผู้หญิงแบบแพงๆนิดนึงนะคะ ใส่ได้เลยตัวนี้นะคะ ใครแบบว่าอยากได้แต่แบบ อุ้ยขายยังไงดีอะไรเงี้ยไม่รู้นะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ ลูกค้า หรือว่าพิมพ์มาทางหน้าไลน์แชทได้เลยนี่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่
อันนี้ อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์
ชิวจนหาวเลยเหรอคะ
ไซส์ crop
คุณหนู คุณหนูชิวจนหาวเลยนะคะ
มันร้อน
เรื่อยๆค่ะลูกค้า เรื่อยๆนะดูกันเรื่อยๆยาวๆ
อุ้ยดูดูกระดุมตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
เลอค่าค่ะเลอค่า
กระดุมตัวนี้
เฮ้ยมันไม่ใช่เขาห่อมา
อ้าวเหรอ
<laughs> ใครทุ่มเลอค่าแกะโชว์หน้ากล้องเลย
อ๋อเขาห่อฟอยล์มา
อ่ะ เขาห่อมาแบบว่าแบบความปังไงลูกค้าใหม่จริงนะดูนะ กระดุมเลอกระดุมเลอค่า เขาว่าทำไมมันไม่เรียบร้อยเลยวะกระดุมนี่นะคะตัวนี้นะเขาห่อฟอยล์มานะลูกค้าเอาไปแกะก่อน เฮอร์ชี่ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ แกะอะไรอย่างงี้ แกะออกอย่างนี้นะคะนี่กระดุมใหม่มากไร้ไร้รอยนะคะตัวนี้
ไร้รอยต่อคอเต็มผืน
คอเต็มผืนหลับเต็มตื่นนะ สัมผัสใหม่
อ่ะ สีเหลือบอีกแล้วลูกค้านี่ สวยมากนะคะอ่ะใครสนใจนะคะทักแชทมาสั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้าขา มีลูกค้าท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ อะไรแม่
กระดุมเลอค่า
ตาลายหิวข้าว
มันเลอค่า
ตาลายนะคะแอดมินตาลายแล้ว
อ่ะ
ร้อนนะคะ ตัวนี้นะงานเสื้อกั๊กสูทนะคะลูกค้าเสื้อกั๊กสูทนะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะคะตัวนี้ได้จำนวนตัวราวๆนะคะตีให้ประมาณสามร้อยนะคะลูกค้าตีให้
เสียงดังนิดนึงนะคะลูกค้า แต่คิดว่าน่าจะเยอะกว่านั้น
น่าจะเยอะกว่านั้นเนาะแต่ว่าตีให้ต่ำๆนะคะสามร้อยตัวนะคะลูกค้าค่ะ สามพัน บาทก็ตกตัวละ
สิบบาทเท่านั้นได้งานใหม่ด้วย
สิบบาทนะคะลูกค้า งานใหม่งานสวยนะคะ
สภาพโอเคเลย
งานโอเคเลยนะจากที่รีวิวอยู่อยู่อยู่
จากที่รีวิวอยู
จากที่รีวิวอยู่
่
อ่า เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้
เป็นเป็นหิวข้าว
เป็นหิวข้าวแล้วอ่ะ นี่นะคะใครสนใจนะ ซี เอฟ มาเลยนะคะทักแชทมาก็ได้นะคะลูกค้าจะ
เหลือสองกระสอบสุดท้ายนะคะลูกค้า
รีบเลยนะคะตำด้วยตำเดี๋ยวคอยดูนะถ้าเกิดแม่ค้าเอาไปถ่ายรูปลงอ่ะ
อืม
ลูกค้าจะ เอฟ ไม่ทันนะบอกเลย นะคะถ้าได้เอาไปถ่ายรูปลงเนี่ยจะ
เดี๋ยวจะไปถ่าย
เอฟ ไม่ทันนะ
นี่อันนี้สวยมาก
เพราะว่าเห็นแล้วเห็นเห็นแบบในนิมิตแล้ว เห็นในนิมิตแล้วว่าถ้าเกิดขึ้นหุ่นโทนี่น่ะ โอ้โหปัง
<laughs> กำลังจะพูดเลย
อ่ะถ้าได้ถ้าโทนี่ได้ใส่นะปัง นะคะลูกค้าจะงงว่าโทนี่เป็นใคร โทนี่เป็นหุ่นพารวยนะคะของเราเองนะคะ
โทนี
หุ่น่ชายพารวยของเราใครที่ดูรีวิวบ่อยๆจะเจอโทนี่บ่อยมากชายไร้หัวโทนี่ โทนี่ชายไร้หัวนะคะ ถ้าเกิดโทนี่ได้ใส่ตัวนี้นะ รับรองความปังนะคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะ เอฟ กันไม่ทันนะ จะบอกเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ งานกักสูทนะคุณคนพี่
พ่อหนุ่มหุ่นดีโทนี่คนงาม
เป็นงาน อืมโทนี่คนดีคนเดิม นะคะ ตอนนี้โทนี่เขารอใส่อยู่แล้ว
อยากใส่แล้วโทนี่บอก อ่างานสวยมากนะคะ
สวยมากนะคะ
โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจงานเสื้อกั๊กสูทนะคะ ก็ทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ตอนนี้ เหลือสองกระสอบนะคะ ลูกค้าจะรับเป็นลูกใหม่ก็ได้นะ
จ้ะ
หรือว่าจะรับเป็นลูกรีวิวก็ได้นะคะ
ดูเหงื่อ
สินค้าพร้อมส่งแค่สองกระสอบเท่านั้นนะคะ
อ่ะ งานพร้อมส่งสองกระสอบนะคะ ลูกค้าดูไปเรื่อยๆก่อน แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ แต่ถ้าแม่ค้าถ่ายรูปแล้วแม่ค้าบอกเลยว่าไม่มีไม่มีนอนโกดังแน่นอนลูกนี้นะคะ เพราะว่างานปังมาก ปังมากนะคะ พี่อยากให้เชื่อจริงๆนะคะ เพราะว่างานสวยมาก ตัวนี้งานกักสูทนะหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ราคา สามพัน บาท ราคา สามพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ นี่ตามตัวนี้ปั๊มผ้าปั๊มด้วยนะข้างหลัง ผ้าปั๊มด้วยนะ ผ้าสวยมากนะคะ ใครรับ ซี เอฟ มาเลยนะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยเหมือนที่แจ้งไปนะ ใส่ได้สองด้านเลย นะคะ ใส่ได้เออพอเห็นหน้านะคะ คนขึ้น
อุ๊ย <laughs>
บางตัวใส่ได้สองด้านนะคะ ลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
บางตัวใส่ได้สองด้านนะ ด้านในเป็นสีหนึ่ง ด้านนอกเป็นสีหนึ่งนะคะ งานคาไซปนแบรนด์เหมือนเดิมเนาะ คาไซปนแบรนด์ค่ะ แบบคาทรงนะคะ
แล้วก็ลายนะคะ ลูกค้าลายก็จะมีทั้ง
ลายก็จะมีแบบว่าสีเรียบ แล้วก็มีลวดลายนะ เล็กๆน้อยๆไม่ค่อยมากนะคะ
อันนี้เป็นลายชิโนริ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะ
เหงื่อแตก
แล้วแต่การแต่งตัวและแต่สไตล์ของแต่ละท่านนะจ๊ะ
จ้ะ แล้วก็มีลูกค้าท่านใดรองานโละไหม มีใครรองานโละอีกไหมคะ งานโละคอเต่ารอบที่แล้ว มีใครรออีกไหม วันนี้เพราะว่าวันนี้เหมือนจะเจออีกอยู่ มีใครรองานคอเต่าไหมจ๊ะ งานคอเต่าโละสามพัน มีใครรอไหม ใครยังไม่ได้งานคอเต่าบ้าง รอบที่แล้วแย่งกันไม่ทันนะ
สวย สวยมาก ผู้ดีมากนะคะ ลูกค้า
ใช่ ผู้ดีมากงานสวย
เป็นลุคท่านประธานนะคะ ลูกค้า
แนวลูกคุณ ใส่แล้วเหมือนจะเหมือนบิน ฮะ
ฮะ
ใส่แล้วจะเหมือนวินมอไซค์ปะ
ไม่
มันจะใส่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า เนี่ย เหมือนบาร์เทนเดอร์ อ่ะ โอเค ใครรับงานนี้นะคะ ทักแชทมาได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ งาน
เสื้อกั๊กสูท
กักสูตรนะคะ หนึ่งร้อยกิโลนะ งานของ เค ดับเบิลยู อี นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวนี้รีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ดีกว่านะคะ
งานสวยงานสะอาดนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามาก
ใครรองานโละ ใครรองานโละ ใครรองานจัดโปร พรุ่งนี้มีปล่อยนะ แต่ว่า ไม่เยอะ มีไม่เยอะนะคะ มีน้อยนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้รีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ